ชาวเวียดนามท้าถ้าชาวกัมพูชาแน่จริงให้มาประท้วงในเวียดนามนี่จะไปดึงสหรัฐ ยู เอ็น เข้ามาเกี่ยวข้องเพื่ออะไรไหนฮุนเซนบอกว่าประเทศตัวเองแน่จริง ครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวนี้ถูกรายงานโดยสื่อของเวียดนามนะครับอย่าง The Saigon Post ครับว่ามีชาวกัมพูชากลุ่มหนึ่งนะครับไปประท้วงในกรุงโตเกียวของประเทศญี่ปุ่นซึ่งชาวเวียดนามเองก็ยังพิศวงงงงวยนะฮะว่าชาวกัมพูชาจะทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรอันดับแรกเราต้องมองบริบทในเวียดนามก่อนนะครับคุณผู้ชมครับว่าชาวเวียดนามเนี่ยเขาไม่ค่อยออกมาประท้วงกันหรอกครับรัฐบาลเขาไม่ชอบและประชาชนก็ไม่ค่อยประท้วงกันจึงทำให้ชาวเวียดนามเนี่ยพอเห็นการประท้วงเนี่ยเขาก็จะรู้สึกหงุดหงิดไม่ค่อยพอใจนะฮะและเมื่อสื่อของเวียดนามรายงานเรื่องนี้ออกไปนะครับว่ามีชาวกัมพูชาประท้วงในญี่ปุ่นก็ยิ่งทำให้ชาวเวียดนามนั้นรู้สึกหงุดหงิดแล้วก็สมเพชมากๆโดยในเนื้อข่าวนะครับเขายังบอกอีกว่าในเนื้อหาของการประท้วงของชาวกัมพูชาในครั้งนี้นั้นชาวกัมพูชาใช้คำในการต่อต้านสงครามอย่างมากถึงแม้ว่าการสู้รบระหว่างไทยและกัมพูชาที่เกิดขึ้นที่ชายแดนนั้นยังไม่ใช่สงครามก็ตามแต่ชาวกัมพูชาเหล่านี้ก็ร่วมกันถือธงชาติอเมริกันและธงชาติของญี่ปุ่นเพื่อเรียกร้องการกระทำเช่นนี้นั้นเป็นการเพิ่มความขัดแย้งให้มันหนาแน่นมากยิ่งขึ้นในขณะที่รัฐบาลของพนมเปญนั้นแต่เดิมเคยพึ่งพาจีนมาโดยตลอดอาศัยรัฐบาลของปักกิ่งมาโดยตลอดฮุนเซนนั้นเคยพูดว่าถ้ากัมพูชาไม่พึ่งพาจีนก็ไม่สามารถพึ่งพาใครได้อีกแล้วประชาชนชาวกัมพูชาเมื่อเผชิญภัยคุกคามกลับหันไปหาประเทศตะวันตกอย่างสหรัฐอเมริกาและ ยู เอ็น เพื่อขอความช่วยเหลือซะอย่างนั้นในความเป็นจริงแล้วการสู้รบระหว่างไทยและกัมพูชาตลอดสิบวันที่ผ่านมากัมพูชาพยายามสู้รบแต่ดูเหมือนว่าฝั่งไทยจะได้เปรียบเพราะอาวุธของไทยนั้นโจมตีใส่กัมพูชาอย่างมากก่อนหน้านี้กัมพูชาพูดเสมอมาว่าจะไม่มีการเจรจากับไทยแต่ในความเป็นจริงแล้วเมื่อสังเกตดูชาติใน ASEAN ก็จะรับรู้ได้เลยว่ากัมพูชานั้นพยายามที่จะเจรจาทางการทูตโดยอาศัยจีนนี่แสดงให้เห็นถึงความเฉื่อยชาของประเทศกัมพูชาและจีนที่มองดูว่ากัมพูชานั้นเป็นประเทศที่ไม่มีความมั่นคงกัมพูชาเป็นประเทศที่โดดไปโดดมาทางการทูตอาศัยจีนบ้างอาศัยอเมริกันบ้างในกระดานหมากรุกนี้มหาอำนาจเองก็พยายามจะแย่งชิงชาติใน ASEAN เป็นพันธมิตรของตัวเองและทำให้เกิดไฟสงครามลุกลามการอาศัยคำสัญญาจากประเทศแดนไกล เพื่อให้ช่วยเหลือกัมพูชานั้นช่างมีประสิทธิภาพน้อยนิดและแรงกดดันที่เกิดขึ้นนั้นก็ไม่เพียงพอที่จะให้นานาชาติเข้ามาแทรกแซงเหตุการณ์ประทะที่ชายแดนได้นะฮะอันนี้คือสิ่งที่สื่อของเวียดนามนะครับอย่าง The Saigon Post นะฮะได้รายงานเอาไว้นะครับว่ามีชาวกัมพูชานั้นไปประท้วงในประเทศญี่ปุ่นนะครับจริงๆแล้วชาวกัมพูชาในต่างแดนนั้นนะครับไม่ได้ประท้วงแค่ในญี่ปุ่นหรอกครับเขาประท้วงแทบจะทุกประเทศที่เขาไปอาศัยอยู่บนโลกใบนี้เลยแต่ที่มันน่าแปลกใจก็คือแทบไม่มีใครสนใจในสิ่งที่พวกเขาทำเพราะนานาชาติรู้ดีว่ากัมพูชานั้นคือรัฐแห่งสแกมเมอร์ในช่วงที่ผ่านมานะครับประเทศไทยของเรานะฮะพยายามรวบรวมชาติสมาชิกของสหประชาชาติเพื่อที่จะต่อต้านอาชญากรรมออนไลน์ที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้แต่กัมพูชาก็ไม่ได้เข้าร่วมครับเพราะกัมพูชารู้ดีว่าเป้าหมายนี้มันคือกัมพูชานั่นแหละนะฮะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของชาวเวียดนามกันดีกว่านะครับว่าพวกเขาเนี่ยจะมีความรู้สึกมีความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นการประท้วงของชาวกัมพูชาในเวียดนามว่าอย่างไรกันบ้างนะครับโดยคอมเมนต์แรกนะฮะเขาบอกว่าแม้พอตอนนี้แล้วก็ทิ้งจีนแล้วจะไปดึงอเมริกากับสหประชาชาติเข้ามาเพื่ออะไร หลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงมาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าก็เพื่อต้องการเงินไงเล่าคนพวกนี้น่ะมันหิวเงินพอสหประชาชาติเข้ามาเกี่ยวกัมพูชาก็จะได้เงินไง คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ารู้สึกว่าตอนนี้กัมพูชากำลังคิดผิดแล้วที่จะหันไปพึ่งประเทศอื่นโดยไม่ห่วงป้าป๋าอย่างจีนคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าทำไมไม่ถือธงจีนวะโธ่ถือธงอเมริกาพวกกัมพูชาเอ้ยอีกคนหนึ่งที่มาตอบกลับนะครับบอกว่านี่ไงล่ะประเทศส้มมันก็กะโหลกกะลาแบบนี้แหละอีกคนที่มาตอบกลับเช่นกันนะฮะบอกว่า <laughs> คอยดูนะอีกไม่นานกัมพูชาจะกลายเป็นประเทศเล็กๆเงียบๆเหมือนกับภูฐานคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าการกระทำของกัมพูชานั้นผิดพลาดแล้วที่ไปพึ่งพาอาศัยจีนหลายครั้งแล้วที่พวกส้มตัดสินใจผิดพลาดแบบนี้ ASEAN ก็จะเป็นแบบนี้แหละถ้าหากประเทศไหนถูกแทรกแซงโดยจีนตะวันตกก็จะลอยแพพอถึงเวลานี้ก็จะอยากหันกลับไปหาประเทศตะวันตกความคิดเห็นต่อไปนะฮะบอกว่าฉันคิดว่าฮุนเซนควรจะลาออกจากตำแหน่งได้แล้วเขาอยู่ในตำแหน่งและไม่มีประโยชน์อะไรเขาปล่อยให้พวกสแกมเมอร์เข้ามาอาศัยประเทศของตัวเองพอไทยรำคาญไทยก็จะโจมตีเอา ความคิดเห็นต่อไปนะฮะบอกว่าเนื่องจากชาวกัมพูชาในญี่ปุ่นนั้นแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเขาพยายามจะทอดทิ้งพี่ใหญ่อย่างจีนสิ่งนี้และทำให้เห็นว่าการที่จีนพยายามจะผูกมิตรกับคนทั่วโลกแต่คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาพยายามที่จะเข้าข้างไต้หวันถ้าหากชาวกัมพูชาดันทะเลอทะล่าไปถือธงจีนในญี่ปุ่นขึ้นมาแล้วก็ <laughs> ฮ่าไม่อยากจะนึกภ บความคิดเห็นต่อไปนะฮะบอกว่าทำไมญี่ปุ่นถึงอยากจะเกลียดคนไทยเล่าทั้งที่ประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะญี่ปุ่นลงทุนอย่างมากคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าคนกัมพูชามันก็แค่พยายามเล่นบทเหยื่อเท่านั้นแหละคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่างานนี้พวกเผด็จการจีนได้ประโยชน์ไปเต็มเต็มคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ากัมพูชาทำตัวเหมือนต้นไผ่ทางการทูตเดี๋ยวก็เรียกจีนว่าพ่อเดี๋ยวก็เรียกอเมริกาว่าพี่ตอนนี้ต่างชาติเขาตาสว่างหมดแล้ว ที่เขาบอกว่าเป็นต้นไผ่ทางการทูตนี่ก็คือเอ็นไปเอ็นมาหาหลักไม่ได้นั่นเองนะฮะคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่ากัมพูชาไม่กล้าถือธงจีนในประเทศญี่ปุ่นหรอกเพราะคนญี่ปุ่นนะเขาไม่ได้ถูกกับคนจีนและนี่แหละคือเหตุผลที่กัมพูชาไม่กล้าแม้แต่จะเอ่ยถึงชื่อจีนในญี่ปุ่นคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าทางออกที่ดีที่สุดของกัมพูชาก็คือต้องพยายามดึงอเมริกาเข้ามาสนับสนุนตัวเองให้ได้เพื่อต่อต้านประเทศไทยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันว่าคนกัมพูชาประท้วงมาสองเดือนแล้วมั้งไอ้เรื่องสันติภาพบ้าบอคอแตกที่มันไม่มีอยู่จริงเนี่ยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าสิ่งนี้แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าคนใน ASEAN ของเราไม่ได้สนใจกัมพูชาแล้วเพราะฉะนั้นญี่ปุ่นนั้นเกี่ยวข้องกับสหรัฐมากที่สุดเขาก็เลยพยายามเรียกร้องสหรัฐไงล่ะคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเมื่อก่อนตอนมีโครงการ ซี แอล วี อเมริกาก็ไม่พอใจประเทศไทยนั้นน่าจะเป็นฉันเชื่อว่าอเมริกาไม่กล้าทำอะไรไทยหรอกคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าญี่ปุ่นถึงแม้ว่าพวกเขาจะเกี่ยวข้องกับอเมริกาโดยตรงและพวกเขานั้นก็เกลียดคนจีนมากๆดังนั้นขีปนาวุธที่พวกเขามีเขาเตรียมเอาไว้ใช้กับจีนเท่านั้นเขาไม่มีทางหันมาใส่ไทยอยู่แล้วมีแต่คนกัมพูชาเท่านั้นแหละที่ต้องทนทุกข์ทรมานคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพรุ่งนี้จะไปประท้วงที่ไหนอีกจ้าพวกสมคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าทำไมหลายๆคนถึงยิ้มแล้วก็หัวเราะตอนนี้เนี่ยกัมพูชาก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับเวียดนามของเราสมัยก่อนที่โดนสหรัฐโจมตีหรอกพวกเขาก็แค่เรียกร้องการสนับสนุนจากทั่วโลกเท่านั้นอันนี้น่าจะเป็นชาวเวียดนามเชื้อสายกัมพูชานะฮะหลังจากนั้นก็มีอีกคนนึงเข้ามาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าโธ่ตอนนั้นก็เวียดนามเล่นอยู่อีกมุมนึงตอนนี้เราก็หันมาอีกมุมนึงระบบการปกครองของเวียดนามเปลี่ยนเป็นระบบสาธารณรัฐตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า แล้วเราพยายามคัดค้านเพราะตอนนั้นสหรัฐมองว่าเราเป็นคอมมิวนิสต์ซึ่งอาศัยจีนและโซเวียตมันเป็นเรื่องของความขัดแย้งในโลกนี้ซึ่งปัจจุบันนี้มันไม่ใช่แล้วหลังจากนั้นเจ้าของคอมเมนต์ก็ตอบกลับนะฮะโดยบอกว่ามันก็แค่การเมืองอ่อนๆเท่านั้นแหละโธ่คนกัมพูชาน่ะเขาไม่ค่อยได้สนใจเรื่องนี้หรอกหลังจากนั้นก็มีคนเวียดนามอีกคนมาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าสหรัฐอเมริกาไม่สามารถชนะเวียดนามได้คุณคิดว่ามันกี่ปีแล้วล่ะ คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าถ้าจีนต้องการบุกมาที่เมืองไทยยังไงเขาก็ต้องผ่านเมืองหลวงของเวียดนามอันนี้น่าจะหมายถึงการยกทัพทางบกนะปัจจุบันนี้ไม่น่าจะมีแล้วนะฮะคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าภาษิตโบราณว่าไว้น้ำยิ่งไหลไกลยิ่งดับไฟได้ยากนั่นเป็นความจริงเสมอกัมพูชาพยายามทำตัวเองให้เป็นเหมือนยูเครนอยากให้เพื่อนบ้านแล้วก็ประเทศอื่นๆที่เป็นมหาอำนาจมาสนับสนุนตัวเองแต่ปัญหามันเกิดขึ้นเนื่องจากประเทศของตัวเองนั้นเต็มไปด้วยสแกมเมอร์และขอความช่วยเหลือคนอื่นตลอดมาเพราะฉะนั้นไม่มีใครเสียดายการตายของคนกัมพูชาแน่ความหยิ่งผยองของผู้นำของเขามันเกิดขึ้นจากความเจ็บปวดในหัวใจและความโง่เขลาของผู้นำของเขาเองเขาเข่นฆ่าประชาชนมามากมายเพราะฉะนั้นสิ่งนี้จะกลายเป็นบาดแผลในใจของเขาเองอันนี้น่าจะหมายถึงฮุนเซนนะฮะคอมเมนต์ต่อไปนะครับบอกว่าโอ้พระเจ้าทำไมคนกัมพูชาพวกนี้ไม่ถือธงจีนแล้วเดินออกหน้าไปเลยเล่าให้ตายสิไอ้พวกคนสามสลึงไม่มีประโยชน์เอ้ยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าทำไมฉันรู้สึกว่าดินแดนของเรามันกลายเป็นดินแดนสวรรค์ไปเลยวันนี้คนของเราไม่ต้องออกมาประท้วงเพราะคนของเรามีจิตสำนึกที่จะคิดได้ด้วยตัวเองคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าเมื่อปลูกต้นแอปเปิลก็ต้องได้ลูกแอปเปิลมันจะออกมาเป็นลูกสนลูกพีชได้ไงวะ คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าแพ็กเกจง่ายๆของกัมพูชาก็คือกวงติงคงอึ่งไปเรื่อยๆพอมีปัญหาก็ค่อยวิ่งหาประเทศมหาอำนาจเอา คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าดูแล้วกัมพูชารอบนี้ไม่รอดแน่โดนโจมตีอย่างหนักทหารในแนวหน้าแทบไม่มีข้าวกินฉันไปดูข่าวฝั่งไทยมาเขาบอกว่าทหารกัมพูชากำลังอดอยากแม้แต่น้ำก็ยังไม่มีคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าโอ๊ยกัมพูชากระจอกเอ้ยทำไมไม่วิ่งไปหาพ่อจีนของตัวเองล่ะทำไมต้องวิ่งมาขอให้อเมริกาช่วยด้วยนี่กอดตีนจีนไว้ตั้งนานยังจะหันไปหาอเมริกาอีกคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าพ่อลูกฮุนเซนมันคือเผด็จการฮุนเซนจะต้องชดใช้กรรมที่ตัวเองได้ก่อขึ้นใครก็ตามที่ทำเรื่องไม่ดีกับชาวโลกโดยเฉพาะเรื่องสแกมเมอร์เนี่ยมันจะต้องได้รับบทเรียนคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าหมดคำจะพูดแล้วว่าณปัจจุบันนี้ก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าถ้าเวียดนามของเราไม่ยื่นมือเข้าไปช่วยประเทศกัมพูชาก็ไม่ได้ต่างอะไรจากยุคสงครามเย็นคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าการทูตและนโยบายการทูตที่ผันผวนของกัมพูชานั่นแหละที่ทำให้ใครๆก็ไม่เชื่อใจกัมพูชาไม่มีเพื่อนแท้ไม่มีมิตรแท้ในภูมิภาคนี้ยังไม่มีใครอยากรักกัมพูชาเลยคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับญี่ปุ่นเลยทำไมต้องไปประท้วงให้คนอื่นเดือดร้อนแน่จริงมึงมาประท้วงในเวียดนามนี่หมา คอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าฉันอาศัยอยู่ในญี่ปุ่นปกติเวลานี้ฉันจะไปออกกำลังกายแต่พอฉันไปเดินที่ถนนก็เห็นคนกัมพูชาประท้วงกันเต็มไปหมดน่าขยะแขยงจริงๆหลังจากนั้นก็มีอีกคนหนึ่งมาตอบกลับนะฮะโดยบอกว่าอ๋อคุณเป็นชาวเวียดนามที่อาศัยอยู่ที่อเมริกานี่แล้วเป็นไงบ้างล่ะรู้สึกหงุดหงิดบ้างไหมคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าประเทศไทยนั้นเขาตัดการช่วยเหลือฮุนเซนแล้วฮุนเซนเนี่ยเป็นคนที่ทำให้สมองของคนในกัมพูชาไม่พัฒนาเลยมันแย่จริงๆคอมเมนต์ต่อไปนะฮะบอกว่าสิ่งที่กัมพูชาต้องเปลี่ยนมีสองอย่างก็คือ หนึ่ง เรื่องของระบอบการปกครองประเทศ สอง เรื่องของการสร้างความภาคภูมิใจในคนในประเทศอย่างปลอมๆไอการสร้างความนิยมโดยการแก้ไขประวัติศาสตร์ให้เข้าข้างตัวเองทำให้เด็กของตัวเองกลายเป็นขอทานโดยไม่พัฒนาอะไรเลยแบบนี้มันแย่จริงๆครับนั่นก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะครับที่แอดนำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้นะฮะก็จะสังเกตเห็นได้ว่าชาวเวียดนามนั้นรำคาญรำคาญนะฮะเมื่อเห็นชาวกัมพูชาไปประท้วงที่ประเทศนั้นประเทศนี้ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยปัญหาของกัมพูชาหลักๆมีอยู่เรื่องเดียวนะครับก็คือมีผู้นำแบบฮุนเซนแค่นั้นแหละครับและมันก็สร้างปัญหาแตกย่อยเข้าไปในกัมพูชาเต็มไปหมดประชาชนไม่พัฒนาประวัติศาสตร์จอมปลอมการปกครองกดขี่สแกมเมอร์ทั้งหมดทั้งมวลมันเริ่มขึ้นต้นที่ฮุนเซนเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นถ้าหากชาวกัมพูชายังไม่กล้าพอที่จะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงผู้นำประเทศของตัวเองแล้วล่ะก็กัมพูชาก็จะเจอปัญหาแบบนี้ไปเรื่อยๆจะสังเกตเห็นได้ว่าตั้งแต่อ่านคอมเมนต์แรกมาจนคอมเมนต์สุดท้ายนะครับคุณผู้ชมครับไม่มีชาวเวียดนามคนไหนออกมาตำหนิประเทศไทยว่าโจมตีกัมพูชาเลยแม้แต่คอมเมนต์เดียวนะฮะส่วนปฏิบัติการทางทหารในปัจจุบันนี้นะครับคุณผู้ชมครับทหารไทยของเรานั้นรุกอย่างหนักครับโจมตีกำจัดคลังขีปนาวุธ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของกัมพูชาไปหลายจุดซึ่งมันก็อยู่ใกล้ๆกับศูนย์ปฏิบัติการของสแกมเมอร์นั่นแหละนะครับจนชาวจีนที่อาศัยอยู่ในกัมพูชาเนี่ยนะฮะต้องปีนเอาธงของตัวเองขึ้นไปติดบนตึกนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ไทยโจมตีใส่อาคารที่มีคนจีนอยู่ภายในเมืองปอยเปตนะครับแต่ถ้าหากไทยรู้ว่าเป็นฐานสแกมเมอร์ก็ไม่รอดหรอกครับคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างครับสามารถคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลความคิดเห็นและเนื้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดทำด้วยโปรแกรมอัตโนมัติครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ